สวัสดีค่ะมาเจอกับช่อง
สวัสดีค่ะ
Double
Double M Vlog
M Vlog วันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเรา
วัน
วันนี้เราได้นอนด้วยกัน <laughs> คืน
นี้เรามาดึกๆดื่นๆเลยนะคะ
บ้าบอ จริงค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมา challenge กับไมค์กันอีกแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เล่น M Challenge มานานมากนะคะทุกคน
ใช่
ใช่วันนี้มาทำอะไรคะคุณไมค์
วันนี้นะคะเราจะมาทำเสียงตามสายนะคะเราจะโทร้หาเพื่อนๆ
เย
โดยการที่อะไรคะ
โดยการนะคะก็คือเราสองคนนะคะจะเขียนคำนะคะในกระดาษนะคะ คนละ3คำแล้วก็
สลับกัน
สลับกัน ให้ไปเดากันเองว่าคำว่าอะไร
ใช่ แล้วก็โทรหาเพื่อนนะคะ เพื่อนพูดคำ
กระดาษที่เราเขียน
ในกระดาษที่เราได้ใช่ไหมเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาใบไหนก่อนแล้วเราจะโทรหาใครก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มก่อนอะบอก
ตอนนี้นะคะอยากจะเปิดให้ดูเลย
กี่โมง
5:04
เห็นไหม5 ทุ่มไปหนึ่งดูนะคะว่าเพื่อนคนไหนจะรับโทรศัพท์เราบ้าง
4 นาที มาเริ่มกันเลยไหมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
คือเกรงใจเนาะเกรงใจเพื่อนเนาะ
หรอ
อ่ะลองเขียนกันดีกว่านะคะไม่เอาสีส้มมาสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า กระดาษหายว่ะกระดาษหายอันนึงเจอแล้วอ่ะเดี๋ยวหันเขียนก่อน เขียนก่อนทุกคน เขียนว่าอะไรเนี่ย เป็นอะไรที่ง่ายจริง
อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันแบบสงสารไงกลัวแบบแพ้
นี่ ทำมาเป็นอ่อนข้อเดี๋ยวถึง
เริ่มไหมอ่ะ
อ่ะ ทุกคนได้แล้ว วันนี้มาตีมแบบพลิงนะคะ อันนี้เลย
ใครเริ่มก่อน
อ่ะมึงก็เปิดชุบสิ ยางยิงยับกับยิงสุบอ่ะอีไม้เริ่มก่อน
แพ้ เริ่มก่อน เลือกมาหนึ่งใบ
เรียกว่าอะไรไหมเดี๋ยวขอดู
สุ่มเอา แล้วก็เต็มตัวโทรด้วยโทรศัพท์
อันนี้ของไม้สลับกันแล้ว ได้คำว่า เห็นไหมทุกคน
เต็มตัวโทรเพื่อนแล้วเนี่ย ว่าอะไร
สาหร่าย
สาหร่าย
หิว หิวเลยดูออกอ่ะ
โทรหาเพื่อนเดี๋ยวเราจับเวลาแป๊บนึง
เดี๋ยวเรานะคะจะโทรหาเพื่อนนะทุกคน
เดี๋ยวหน้ากายอยู่ไหนไม่รู้
เพื่อนจับเวลากี่นาทีหนึ่ง
จับเวลา 1 นาที ตั้งแต่แบบเพื่อนรับแล้วเราจะเริ่มจับเลย
ได้ อันนี
เดี๋ยวเราจะเงียบนะคะเวลาเพื่อนโทร้
นะคะเราจะโทรหาขนุนค่ะทุกคน เป็นเพื่อนเรานะอ่ะเริ่มโทรเลย
เปิดลำโพงด้วยแล้วก็ไปใกล้ๆกล้อง
เพื่อน จะรับไหม
ไม่ยินเลย เปิดลำโพง
ขนุน
ไม่รับสาย
วิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้ว
เร็วๆรีบหา
ขนุนไม่รับมามันโทรกลับมาแล้วทุกคนมันโทรกลับมาแล้วฮัลโหลมึง ว่างไหม
ในลาวอะ เดี๋ยวมีอะไร
ขนุน เวลาแบบกวนเคยกินแบบขนมมันมึงเคยเห็นเคยกินอะไรไหมไอ้เขียวๆมันขนมเขียวๆมัน
อะไรวะ
ไอ้นั่นที่กรอบๆมันของเถ้าแก่น้อยมันมึงชื่อว่าอะไรนะ
ไก่
อะไรนะ
อะไร
อุ้ย เก่งอร่อยมากใช่ไหมมึง
อืมแล้วทำไมอ่ะ
เออนั่นแหละกูว่าจะไปซื้อแต่กูจำไม่ได้แล้ว
บ้า
โอเคค่ะหนุนไม่ตอนนี้กูกำลังอัด Double M Vlog อยู่ เดี๋ยวเสียง
อีมีออกมา
เฮ้ยมึงพูดอะไรนี่ลงหมดเลยนะเว้ย เอ็นดูค่ะหนุนเดี๋ยวโทรไปนาแป๊บหนึ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคจ้า
ตามไหม
อุ้ยได้แล้วคนหนึ่งได้คะแนนนะหนู มีคะแนนกันทุกคน
เมียว เอ้ยอันนี้ง่ายแต่ว่าคำว่า
อะไรอะ อะไร
อาจจะมองไม่เห็น
เดี๋ยวเข้าไปกัน นะ
Double M Walk
ไม่เอาเขียนว่า Double M Walk นะคะ ง่ายมาก
จับเวลาเครื่องนั้นแหละ1 นาทีจับไปหน่อย
อ่ะจับ1 นาทีนะคะ
โทรหาฮูด้านะคะ
หาเวอร์ด้าโอเค
ฮูด้า ว่างไหม
ห้องน้ำ
ว่างไหม
ว่างกูอยู่ห้องน้ำว่าง
ไม่เป็นไร มึ
คุยเลย
งห้องเอ้ยไม่ใช่ช่อง YouTube กูมันชื่ออะไร
Double M ไง
Double M อะไร
ทำไมอ่ะ
เร็วพูดหน่อยเร็ว
Walk
พูดเต็มๆอีกที
Double M Walk
ขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ถ่าย Double M Vlog อยู่ขอบคุณมาก
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยฝากถึงเพื่อนๆหน่อย
มีอะไร
ห้องน้
ไม่เป็นไร <laughs> มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ไหม
ำมึงอย่าโทรมาเวลานี้ขอร้อง
บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
ฝากถึงเพื่อนๆก่อนฝากถึง
กดไลค์กับเราไซต์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะน่ารักทุกคนอุ้ยง่าย
โอเคน่ารักมาก แล้วเพื่อนเขาไม่ชมมึงหรอกเอาจริง
จริง จริง
<laughs> เอาเลยเดี๋ยวจับเวลาให้
ก็มีวิธีของกูแหละ
จับเวลา
ไอ้ฝ้ายเดี๋ยวโทรหาฝ้ายนะคะทุกคน ฮัลโหลฝ้าย
ว่า
ว่างไหม
ฮะ
ฝ้าย เออมึงเวลาแบบภาษาอังกฤษคำว่าคิ้วมันพูดมันแปลว่าอะไรนะ
อะไร คิ้วคิ้วไหน
คิ้วมันคิ้วแบบเวลาชมมัน
คิ้วแปลว่าน่ารัก
อุ้ยบางมากฝ้ายแล้วเวลาแบบมึงชมกูมึงจะชมกูว่าอะไร
ยูคิ้วทำไมอะ
ไม่ตอนนี้กูอัด Double M Vlog อยู่มึงแล้วมึงก็พูดคำว่าน่ารักไปแล้ว
<laughs> No, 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 no.
ไม่
อะไร
พูดคำหยาบไม่ได้มึงต้องฝากถึงเพื่อนๆ Double M Vlog หน่อยเร็ว
ช่วยฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Double M Vlog ด้วย
พูดชื่อช่องผิดด้วย
<laughs> น่ารักมากเดี๋ยวค่อยโทรกลับนะบ๊ายบายขอบคุณมาก ข้าวหมูกรอบ
หิวแหละดูออก
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบก็แค่ไหน อ่ะโทรหากายนะคะทุกคนใครไม่เคยเห็นหน้ากายขึ้นรูปตรงนี้ปิ้ง
เสียงบอท
รับเร็วมาก
ฮัลโหลกาย
ว่า
มึงกูหิวข้าวกูควรกินข้าวอะไรวะ
ข้าวสวย
ไอ้กายไม่ก็คือว่าแบบกวนชอบกินอะไรเกี่ยวกับหมู
เฮ้ยไม่ได้ห้ามพูด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยวไม่ได้มันมีคำอยู่ในนั้นไหม ไม่ได้โดนปรับแพ้แล้วหนึ่งอัน
กายกูถ่าย Double M Vlog อยู
โดนป่รับแพ้นะคะทุกคนเพราะ
กูแพ้แล้ว
พูดคำศัพท์ที่เราเขียนลงไป
แล้วตกลงมันเข้าอะไรวะ
ข้าวหมูกรอบ <laughs> ยากตายแล้วโทรหาคนซ้ำไม่ได้เลยใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่ได้แล้วค่ะตัวหาคนซ้ำ
โอเคกายขอบคุณมากเอ้ยเดี๋ยวมีอะไรจะบอก Double M Vlog หรือไหม
รีบกด sub นะคะ ช่องกำลังโดนปิด
แรงมากไปลูก
กำลังโดน report นะคะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อดูเนาะทุกคน
บาย อ๋อของเหมียว
น่าเกลียดทุกคน เออนุ้ยดีไหมนุ้ยช่วยเราไหมนุ้ย
เอ้ย
นุ้ยช่วยเราไหมนุ้ย โทรหานุ้ยนะนุ้ยก็ติดสาย
ติดสาย
ทุกคนติดสายกันหมดค่ะหนู นุ้ยไม่ช่วยเขาเลยเหรอ
เร็วแบบแพ้แล้วนะ
ทุกคนไม่มีคนคบแล้วไม่มีเพื่อนคบโทรหาบ้าน
แรงมาก
โทรหาบ้าน
ติดสายเราดิ
หวานเลย ไม่ก็ไม่รับ
อุ้ยโทรได้วะ
ฮัลโหลเจ
ไม่ใช่ว่า ฮัลโหล
เจว่างไหม
ไม่ว่างกินเหล้าอยู่
เหลงมากมึงถ้ามึงจะด่ากูมึงจะด่ากูว่าอะไร
อี อีอี อีสุยเหนียว
สุยนิ้วแปลว่าอะไรวะเป็นนิ้วเหรอ
แปลว่าควายภาษาจีน
สุยนิ้ว
No, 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 no.
ไม่ขอคำที่แบบ
มันอยู่ไหนอะ
เร่ง อยู่บ้านอีไมายมึง บ้านขอเล็งขอเล็งเลง
ว่าแล้ว จะโทรมานั้น
บ้านขอเล็งเลงแบบ
ใส่อีทางคอนเทนต์เหรอ
ฮ่าอย่ารู้ตา บ้านช่วย
อันนี้ก็อัดคลิปกูอยู่มาเนี่ย
ม
ไม่ใช่ว่าอัดวิดีโอกูอยู่
ันแหละมึง
รู้ทัน
มันแหละมึงเที่ยวด่ากูว่าสุดเสี่ยวนิ้วเสี่ยวนิ้ว
หมดเวลาแล้วมึงแพ้เหนียว
ไอ้บาสมึงงั้น
แพ้แล้วหมดเวลาแล้ว
มึงไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบาส
บาสมึงทำดีมากบาส
อีบาสไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมึง
ทำไมอ่ะเดี๋ยว
1 hour later.
นี่นะคะเจ้าแม่ภาษาถิ่นนะคะทุกในคอคำแบบฟาดฟาดหน่อยภาษาใต้
ขอภาษาใต้แบบฟาดฟาด
มึงมาถามกูตอนนี้คือกูนึกไม่ออก
อ่ะงั้นมีอะไรฝาก Double M Vlog บ้าง
อีหาระ อีหาระอีหาระ
ทุกคน ติดเลท
เซ็นเซอร์
ติด
กูจะเซ็นเซอร์
ไอ้บ้าติดเลทคลิปนี้
ไม่ได้นะเอาไปลงไม่ได้
ไม่ได้ก็พูดมาแล้วอ่ะ
เอาไปลงไม่ได้เอา
ไม่ได้
ไปลงไม่ได้มึงกูพูดเล่น
18 บวกมาก
เห็นไหมมึงกูดูออกว่าพวกมึงงั้นจะ
เออพอแล้วพอแล้วไปถ่ายของกูก่อนแล้วบ๊ายบาย
ทำคลิปแน่เลย
2,000 years later.
ไม่จริง
นั่นก็บอกฝากถึงแฟนคลับ Double M Vlog หน่อยว่ายังไง
โอเค ฝากถึงแฟนคลับ Double M Vlog นะ ก็คือ ฝากกด follow ไหม ถูกไหม
ฝากกด report
<laughs> ฝากกดอะไร
เอ้ยทำไมมันคน
ฝากกด report ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบายไปเลยไป
นี่ค่ะ
ประตูว่าเลยทำไมตอนมันเกี่ยวมันหันไปที่ประตู ประตูมารู้เลยถั่วใคร ไม่จับเวลาเหรอ
ฮะ
ว่า
ภู
เออ
มึง บ้านมึงงั้น เวลามึงเข้าบ้านมึงต้องทำอะไร
คาน
ฮะ
เวลามึงจะเข้าบ้านแล้วมึงต้องทำอะไรก่อน
ก็ถอดรองเท้าดิทำไม
<laughs> ไม่ใช่ หลังจากถอดรองเท้าอะ
ก็เดินออกมา
แล้วมึงมีตีนไหม
กูมี
มึงก็เดินเข้าบ้านดิ
ไม่เวลามึงเดินเข้าห้องมึงต้องทำยังไง
ก็มึงเล่นเหี้ยอะไรนี่มึงเล่นเกมใช่ไหมนี่
มึงตอบกูก่อนเร็วๆ
อะอะไรนะไม่ได้ยินเหรอสัญญาณไม่ค่อยดี
เวลา มึง
ไอ้ไม่อย่าเบียด
เข้าห้องมึงทำอะไร
มึงต้องใบให้เว้ยมึงจะให้กูตอบแนวไหนกูตอบไม่ถูก
มึงก็ตอบมามึงพูดมาเดี๋ยวมันมีคำศัพท์ในประโยคมึงเอง
ก็เดินไง
โอ๊ย มึงต้องทำยังไงก่อนเดินเข้าห้องงั้น
อ้าว
5 4
กูต้องทำอะไรวะ
3 2 1
เปิดเวลา
อีบู
หัวโดนทำดีมากกับมือ
กูแพ้
เอาไปหนึ่งนิ้วตีน
มันไป2 ครั้งแล้วอ่ะกูแพ้แล้วอ่ะ
เอาแล้วต้องทำอะไรอ่ะแล้วมันต้องทำอะไรอ่ะ
เปิดประตูเลยมึงเดินทะลุประตู
เอาแล้วกูไม่เคยปิดประตูห้อง
เอา ทุกวันนี้นะคะ
เออกูถามผิดคนกูไม่น่าโทรหามึงเลยภู
นี่คือคนใหม่ที่ไม่เคยเปิดประตูไม่เคยปิดประตูนะคะทุกเพื่อนๆ
ไม่แล้วปิดทำไมอ่ะก็เปิด ปกติก่อนออกกูก็เปิดตั้งไว้ไง
เออโอเคพอแล้วพอกูแพ้แล้วพอ กูถ่ายคลิปไปนั้น Double M Vlog รอดู
โอ้ไม่ได้
ฝากถึงแฟนคลับเร็วฝากถึงแฟนคลับ
ไม่ได้
Double M Vlog หน่อยภูวดล
ต้องฝากยังไงแบบฝากกดติดตาม Double M Vlog ด้วยนะครับเงี้ย
ฝากกด report ค่ะกด subscribe
ถาม ฝากอะไรก็ได้อยากจะพูดอะไรก็ได้
ฝาก IG นะครับ
อ่ะพี่อะไรตรงนี้
SUVDN_TNGMK ครับ ผม
แจกว้าบอลเลยวะ ไปตับไปขอบคุณมากบ๊ายบายไปละ
เออ
ชนะอีกแล้ววันนี้มาแบบใสๆมาบนน้องโทษเดี๋ยวให้หมายไปยืนตรงบันไดลงตะโกนมึงตะโกนเรียกบอกว่าไป มึงไปตะโกนเรียกชื่อแม่มึงวะไป ดังๆทีนึง
แม่กูด่าแน่เลย
ไม่ทำเลยก็คือทำเลย
สีนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ตะโกนดังๆแบบนี้เหมือนกันแต่เรียกสีนี้นะ
ไม่ได้
แม่ด่า
โอเคเดี๋ยวเรานะคะไปดูบทลงโทษกันเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิป กับพาไม้นะคะไปทำบทลงโทษสุดโหดก็คือเรียกแม่นะคะตอน 5 ทุ่ม แล้วทุกคนน่าเอ็นดูมากเมื่อกี้นะคะหลังจากที่เรานะคะได้ปิดกล้องไปก็คือป้าเอียดนะคะด่าแบบเต็มแรงเลยค่ะทุกคน เราไม่ได้ถ่ายมานะคะ เอ็นดูโอเคนะคะก็ใครที่เอ็นดูไมค์แล้วก็สงสารไมค์นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ